เครื่องกรองน้ำ Extra Pure อัลคาไลน์เครื่องนี้นะครับ จะมีปัญหาในเรื่องของการที่ว่าน้ำรั่ว ลงจากเครื่องนะครับ น้ำรั่ว ตรงที่ด้านล่างของเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้น งานนี้ก็เลยเอามาซ่อมนะครับ พอเวลาที่เราตรวจซ่อมนะครับ เราก็ พบว่า เมื่อตรวจด้านบนนี้นะครับ ไม่มีน้ำออกมา เพราะว่าถ้าน้ำออกมาด้านบนนี้นะครับ ก็หมายถึงว่าลูกยาง หรือว่าซีลยางที่อยู่ด้านในนี้นะครับ เราอาจจะหลวมหรือแข็งตัว หรือไม่ก็ใส่บิดเบี้ยวนะครับทำให้น้ำซึมด้านบนนี้ได้นะครับ แต่ว่าหากว่าด้านบนนี้ไม่มีน้ำรั่วมานะครับ อย่างเคสนี้ด้านบนไม่มีรั่วนะครับ แต่น้ำจะไหลลงมารอยต่อบริเวณนี้นะครับ ไหลออกมาอย่างแรงๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแก้ไขปัญหาโดยการเปิด ออกมาทั้งหมดเลย แล้วก็มาตรวจสอบนะครับไล่ตั้งแต่ แม่เหล็กนะครับ ซึ่งอาการเช่นนี้นะครับ ถ้าเวลาเรียกช่างมาช่างก็จะเปลี่ยนตัวแม่เหล็กนี้เสมอนะครับ ซึ่งบางครั้งอาจจะไม่เกี่ยวกัน อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กคงเดิม ตรวจสอบบริเวณนี้แน่นครับ แน่นแน่น ทุกอย่างแน่นหมด บริเวณที่หลวมมีตัวเดียวคือตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่หลวมแล้วเพราะว่า ผมได้อัดซิลิโคนเข้าไปแล้วนะครับ พอเราอัดซิลิโคนเข้าไปตอนนี้ขยับตัวไม่ได้แล้ว ก็จะแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นอาการที่หลวมก็จะไม่มีน้ำก็จะไม่ออก ตัวนี้ก็จะรู้สึกว่ามีอาการหลวมนิดๆนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับ ยังไม่รั่วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเจอปัญหาน้ำรั่วใต้ฐานนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับว่า เปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็เอามา ตรวจสอบด้านล่างนะครับ แล้วก็ ต่อสายตรงเข้ามาเปิดดูนะครับ ว่ามันรั่วบริเวณไหน นะครับ โดยที่ว่าเราต่อโดยที่ยังไม่ต้องผ่านตัว เซรามิกนะครับ ต่อตรงมาเลย นี่น้ำเข้าสายนี้นะครับ แล้วก็น้ำออกสายนี้ทดสอบก่อนนะครับว่า มีปัญหาตรงบริเวณไหนนะครับ ถ้าเจอปัญหาตรงไหนเราก็ ซ่อมบริเวณนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรทันทีนะครับ ซ่อมก่อน ตอนนี้เราก็จะประกอบกลับนะครับ ประกอบกลับเข้า ที่เดิม หลังจากซ่อมเรียบร้อยแล้วก็ประกอบกลับ เครื่องรุ่นนี้ก็จะมี น็อตสกรูเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า ต้องการความแข็งแรง ไม่ให้น้ำรั่วง่าย แล้วเราจะกลับเข้าเครื่องนะครับ ต้องถอดสายยางออก มิฉะนั้นมันจะเข้าไม่ได้ พวกนี้นะครับบางครั้งเราก็ใช้แค่มือขันเหนียวแน่นๆก็พอแล้ว ไม่ต้องใช้คีมนะครับ เพราะว่าการใช้คีมขันไปมากๆบางทีจะบิดไอ้ตัว เงี้ยงนี้หลุด ทีนี้เราก็จะประกอบให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ข้างล่างนี้จะมีน็อตทั้งหมด4ตัว บางทีต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือช่วยนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำงาน ถ้าใช้ไขควงก็จะช้า ข้างล่างนี้มี4ตัวนะครับ แล้วก็จะมีด้านหลังนี่ หลายตัว ด้านหลังนี้ก็จะมีตัวใหญ่อยู่2ตัว แล้วก็จะมีตัวเล็กๆ 2 3 4 5 ตัวนะครับ 6 ตัว 2 ตัวแล้ว 3 ตัวแล้ว ก็มีจุกยางตัวเก็บสายไฟนะครับ ถ้าไม่มีจุกนี้นะครับ มันจะเห็นสายไฟ นะครับ แต่ที่มีจุกนี้ไว้เพื่อเวลาถ้าเราจะซ่อมหรือว่าเปลี่ยนสายไฟมันจะง่ายนะครับ มันอาจจะไม่ต้องรื้อทั้งหมด แต่ว่าจุกเนี้ยมันจะชอบหลวมและหลุดง่าย ดังนั้นเราก็จะ ทาซิลิโคนเข้าไปเล็กน้อยนะครับ แค่ประมาณเท่านี้ ตัวซิลิโคนมันจะช่วยทำให้ ลูกยางเนี่ยไม่หลุด มันก็จะทำให้ลูกยางเหนียว และไม่หลุด เสร็จเรียบร้อยเราก็มาล็อกสายไฟนะครับ ใส่ผิดด้าน